อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
พันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเจ้ากรรมนายเวร ถ้าหากตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เดี๋ยวคำแปลนิดหน่อยนะบัดนี้ญาติโยมได้นำน้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่สงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้เพราะฉะนั้นอาตมา ถ้ามีผู้อาวุโสก็กับผมอย่างนี้แหละกับผม หรือผม ขอสมมติตนเป็นพระเทศเพื่อแจกของสงฆ์ขอแจกดังนี้ ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเถระ รองลงไปพระนุเถระ พระนวกะจนกระทั่งถึงสามเณร แจกของที่ญาติโยมถวายนี้ ถ้าหากสมมติว่าแจกดังนี้แล้วเนี่ยถ้าใครไม่เห็นด้วย จงกล่าว ทักท้วงขึ้นในที่ประชุมสงฆ์นี้ ถ้าเห็นหากเห็นสมควรแล้วใช้จงเปล่งสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด บ่ได้ตั้งนะโมแล้วบ่ได้ว่าบาลีความหมายก็คือหมายถึงว่าคันเฮาไปจังซี่เฮาเฮาบริโภคของสงฆ์กินของสงฆ์โดยเฉพาะแจกสงฆ์นี่หลวงพ่อบ่มีสิทธิ์รับได้ต้องเข้าใจได้ ถวายสงฆ์นี่หลวงพ่อถวายสงฆ์ทั้งเบิด คันบ่แจกแบ่งคันมีผู้คัดค้านก็ไปกันบ่ได้จังซี่นะเป็นจังซี่นะ ก็คือกันกับอันเรื่อง สิบห้ามื้อลงอุโปเทหนึ่งน่ะที่สิบห้ามื้อ ตลอดปีและตลอดภพตลอดชาติได้ว่ามันเกี่ยวกันในพรรษาขันสิบห้าสิบสี่สิบห้าคำนะแต่แปดคำบ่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 มี กึ่งเดือนลงอุโบสถ ขันบ่ลงอยู่ผู้เดียวก็ทำพิธี สังฆกรรมมือกันขันสองรูป อยู่มันบ่ครบองค์กะหมายถึงว่าทำสังฆกรรมมือกันสามรูปเนี่ยตั้งยติ บอกบริสุทธิ์ปรงอาบัติอะไรอย่างนี้เป็นตามลำดับ ขันสี่รูป ต้องลงอุโบสถ ขันกำลังสวดอยู่เนี่ยขันผู้มาที่หลังเนี่ยผู้มาที่หลัง ขันผู้มาที่หลังเนี่ยหลายกว่า เริ่มไม่เบิดโลเห็นไม่เบิด สังฆกรรมอันนี้อย่างสินะแต่ว่าขันมาที่หลังนั้นมาหน่อยกว่า มาท่านมองได้ก็ฟังไปมองหัน ฟังฟังจากหันไปก็สิ้นสุด กันทำสังฆกรรมมือกันเมื่อนี้เธอว่าพบปะพบปะเขาเมื่อเจ้า พบปะหลายหลายคนจริงๆอาจารย์แวะมาเรื่อยเรากันผ่านมาก็แวะมาแต่ว่าขอสำคัญที่สุดแต่มาพบปะ แต่ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยขึ้นเข้ามาถวายถวายภัตตาหารเนี่ยไม่เป็นอาหารตั้งกายเฮา กินไปกินไปเถ่าไปเถ่าไปอยู่คือเก่า อยู่คือเก่าอันนี้คืออาหารทางกายขณะทางใจมันมีพลัง พลังทางกายมันถดถอยได้มันถดถอยไปเรื่อยๆ เมื่อพูดได้ว่าว่าถดถอยเนี่ยถดถอย อันภาพเพิ่นให้ให้พรเพิ่นอายุ อายุให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเพิ่นก็ว่าจังซั่นนะ วันนะให้ผิวพรรณผุดพองมันก็บ่ผุดพองแล้ว มันก็บ่ผุดพองแล้ว มันก็เสื่อมมันจะย้อนมันก็ย่านมันก็จากมันตึงก็ไปมันก็ย้อนมันจะลักษณะสิที่สุดของมันสุขะความสุขนะ ความสุขบ่แม่นสุขตั้งแต่กินซื่อเด้ บ่แม่นสุขต้มสุขซื่อ เฮาก็มีความสุขทางหัวจิตหัวใจได้ทำคุณงามความดีประกอบคุณงามความดีพลังแยกสองอย่างมาพลังทางกายเฮามันหดถดถดถอยไปเรื่อย แต่พลังทางจิตของเฮามันมีพลังบ่ อาหารทางกายคือนี่แหละปิ้งนั่นปิ้งนี่อย่างนั่นอย่างนี่ต้มนั่นต้มนี่มากินแต่ว่าเนื้อหนังมังสังเขาเด้ คันเฮากินแบบว่าพิจารณา จะคิดว่าสะใจแล้วมันเกิดมาเป็นอาหารเฮาหรอว่าซั่น อ่าเขาห้องขอชีวิตแก่แก่เกี่ยวกับเฮาก็ยังบ่อันเฮาก็ยังบ่ได้สนใจบ่ได้ฟังเลยกินเลือดกินเนื้อเขาเฮาก็ต้องแผ่เมตตาให้เขาแน่สินะจิต กินแบบผู้มีเมตตาแน่สินะจังซี่ลักษณะ